สวัสดีครับกลับมาพบกับโอมอีกครั้งนะครับกับเพจ Honda usedcar thailand นะครับรถมือ 2 จำหน่ายโดยศูนย์บริการ Honda ครับวันนี้นะครับโอมมีรถ Honda Accord Gen 9 นะครับ มาแนะนำครับคันนี้เป็นรถลูกค้าเทิร์นป้ายแดงออกไปนะครับ รุ่นนะครับ 2.4 EL ครับปี 2013 ราคานะครับอยู่ที่ 645,000 บาทรถมือเดียวนะครับประวัติเนี่ยเข้าเช็คศูนย์ตามระยะเลยนะครับคันนี้ 2.4 นะครับของปีนี้ก็จะมี lane watch ด้านข้างนะครับ ออปชันนี้ก็ค่อนข้างครบนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับภายในคันนี้นี่ดูแลรักษาดีนะครับสะอาดมากๆนะครับ รถศูนย์นะครับเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับลูกค้ามั่นใจได้ครับ ภายในกว้างนะครับ Accord เบาะสะอาดนะครับทางศูนย์บริการ มีการตรวจเช็คนะครับให้เรียบร้อยอันนี้ม่านด้านข้างนะครับ ตัวม่านหลังก็มีนะครับม่านหลังจะเป็นปรับไฟฟ้า มาด้านข้างสองฝั่งนะครับ แอร์หลัง รวมถึงปรับเบาะนะครับ ฝั่งด้านหน้านะครับข้างคนขับตัวนี้นะครับปรับเบาะได้ ภายในใหม่นะครับคันนี้ แอร์ด้านหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ดูฝั่งคนขับนะครับกุญแจ smart keyless ตัวเบาะ ปรับสูงต่ำนะครับมีดันหลังได้ด้วยนะครับรุ่นนี้ นี่ครับตัวดันหลัง Memory Seat นะครับ2ตำแหน่งนี่นะครับ สามารถเมมเบาะได้นะครับ Push Start พวก multifunction พวกนี้นี่ครบอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกนี่นะครับ Cruise Control อันนี้ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ หรือว่ารับสาย เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ 81,236 กิโลเมตรครับ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับแยกซ้ายขวา มีกล้องหลังนะครับนี่นะครับ กล้องหลังมี lane watch ด้านข้างมีครับ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ครับ อันนี้เป็นม่านหลังไฟฟ้านะครับ ผมกดให้ดูนะครับพอกดปุ๊บไฟตัวม่านหลังก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ สภาพดีมากๆนะครับอันนี้ lane watch ด้านข้างนะครับ เครื่องยนต์นะครับ 2.4 Earth Dream นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับดูคลีนๆนะครับ สำหรับ Accord Gen 9 คันนี้นะครับสามารถรองรับน้ำมันนะครับ E20 E85 ได้นะครับได้ถึง E85 เลยตัวฝาท้ายนะครับสามารถกด สั่งกดเปิดจากรีโมทได้นะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ2จุดติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้นะครับจอดอยู่ที่โชว์รูมซัมมิตฮอนด้าสาขาพัฒนาการนะครับ อยู่บริเวณปากซอยพัฒนาการ 30 ครับ เป็นศูนย์บริการ Honda จำหน่ายเองโดยตรงนะครับ ลูกค้าดูรถไม่เป็นเนี่ยก็สามารถซื้อรถมือ 2 ได้อย่างสบายใจนะครับ ติดต่อโอมได้ที่เบอร์ 085-222-1133 นะครับ ซื้อรถมือ 2 สักคันหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้จะซื้อจากที่ไหนก็อย่าลืมนึกถึงโอมนะครับ แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับรถ Accord สวยๆคันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ